โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราอยู่กับรายการต้นหลิวออนทัวร์นะครับ ก็จะมาเที่ยวบึงบางไทรครับนี่ผู้จัดการบ่อครับ เขตบึกจูเนียร์นะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนพานักเขตเดิน ดูสถานที่หน่อยนะครับ
ยินดีครับ
ครับนี่นักเขตที่นี่มีทั้งหมดกี่ซุ้มเนี่ย
แพกลางเราตอนนี้ยาวทั้งหมดที่สร้างมานะ 99 ซุ้มเอ้ย
ครับ
99 เมตร
ครับ
มีทั้งหมด 33 ซุ้ม
อืมครับความลึกความยาวของบ่อนี่ยังไง
ความลึกก็คือฝั่งเล็กก่อนคือฝั่งนี้
ฝั่งเล็กคือ ตรงนี้
ใช่ครับคือฝั่งนี้
นะครับ
จะเป็นฝั่งที่จากหน้าแพไปถึงขอบบ่อ
อืม
น่าจะอยู่ที่ 80 เมตร 90 เมตร
ครับ
แล้วก็ระยะตี จากหน้าแพถึงขอบน้ำตรงนกอ่ะ อยู่ที่ 35 เมตร
5 เมตร
ครับผม
ก็ค่อนข้างที่จะ ตีได้ทำระยะได้ดี
ตีได้ก็คือ น่าจะเป็นการดีไซน์เพื่อนักตกปลาทุกคน ก็คือระยะตีก็ไม่ได้ถึงกับไกลมาก แล้วไม่ได้ถึงกับใกล้มาก
ใจมาก็คือระยะตีใช่ไหมครับตอนนี้คือ
ครับ
99 ใช่ไหมฮะ
90 เมตรครับ
90 เมตรใช่ไหม
ใช่
คือตอนนี้ก็คือที่ลงก็คือลงปูนขาวแล้วก็เตรียมสถานที่คือพร้อมที่จะปล่อยน้ำ
พร้อมที่จะลงน้ำแล้วก็ปล่อยปลา
ปล่อยปลาใช่ไหมฮะ
ครับก็คือปลาบึก
ครับ แล้วฝั่งนู้นนะครับเขตฝั่งนู้นเป็น ฝั่งนู้นคือ
ฝั่งนี้ก็คือแผงฝั่งใหญ่ครับ
ฝั่งใหญ่ใช่ไหมฮะฝั่งใหญ่นี่คือแล้วฝั่ง
ใช่ จาก
ครับผมแล้วกำแพงครับนักเขตคือ อะไร
ก็คือฝั่งใหญ่เนี้ย
จะ
จากหน้าแพถึงกำแพงเนี่ย 160 เมตร
ฝั่งนู้นคือเป็นบ้าน
จะเป็นบ้าน
เป็นบ้าน
บ้านก็คือจะมีทั้งหมด
ที่หลัง
16 หลัง
ก็คือ พร้อมที่จะให้นักตกปลาทุกท่านมาพักผ่อน
ใช่ครับ ก็คือมีทั้งแพกลางแล้วก็บ้านพัก
คือไม่ได้มาตกปลาอย่างเดียวคือเราสามารถพาครอบครัวมาได้ด้วย
ครับใช่พักผ่อนด้วย
พักผ่อนมา ครับ
จากระยะก็คือระยะตีก็คือจากแพไปถึงหน้าหลุมเนี่ย ตรงรูปูนขาวเนี่ย ก็อยู่ที่ 35 เมตร
35 เมตร
อ่า
ไอ้ที่เป็นหลุมนี่คือ อะไร
ก็เป็นระยะตีก็คือพอตีหลุดจาก 35 เมตรไปเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดของบ่อ จุดที่ลึกที่สุดของบ่อนะ ตอนนี้เท่าที่ผมคำนวณนะ มี 5 เมตรบวก
5 เมตรบวก
ครับ 5 เมตรบวก
ครับคือเราไต่ลงเรื่อยๆ
ใช่ ก็คือ ตีไป 40 เมตรก็ลงหลุมละ หลุมที่ 5 เมตรบวก
อือฮึ
60 70 80
ครับ
ก็ยังอยู่ในหลุม
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วนักตกปลาทั่วไปที่ได้มาลองเทสดูก็ระยะ 40 เมตร ทุกคนก็ตีได้เกือบทุกคน
คือระยะเป็นระยะที่มาตรฐานที่ตกปลาทุกคน
ใช่ครับใช่
แล้วสถานที่ที่แบบว่า อำนวยความสะดวกต้อนรับอยู่ตรงไหนครับน้องเคพวก
ก็
ช็อป
อยู่ตรงหลังต้นมะม่วงอะครับ
ตรงไหนตรงนู้นนะครับ
ใช่เพราะตอนนี้กำลัง คนงานกำลังเตรียมพร้อมเรื่องโครงสร้างอยู่ ก็
แล้วพวกพวกแล้วเนี่ยนักอย่างนักตกปลาเนี่ยครับนักเขตเราจะใช้ ตัวไหนครับที่ตีคือเป็นลำหรือว่าขนมปังหรือว่า
ที่บ่อจะมีบริการทั้งลำและขนมปัง ให้กับนักตกปลาได้เลือกใช้ตามความถนัดของแต่ละคนแต่ละบุคคล
มี Wi-Fi อะไรให้ใช้ไหม
มีครับมี Wi-Fi ฟรีครับ
โอ้ยดีเลยครับ
ครับ
ดีครับเดี๋ยวผมต้องขอรบกวนนักเขตพาลงไปเดินเล่นหน่อยได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
ได้นะครับครับผมไปเพียงนี้ตอนนี้ก็
ครับผม ได้สองม่วง
เราก็ มาดูสำรวจนะครับนี่วันนี้เรามาเจาะนะครับใต้บึงบางไทรของแท้ครับ นี่ครับ
มีน้อยคนนะที่จะได้เข้ามา
ระดับความลึกเท่าไหร่นะนักเขตเนี่ย
ระดับความลึกของแพอยู่ที่
3 เมตร
3 เมตรครับ
ครับนี่คือเราไม่มีเหลี่ยมลดเหลี่ยม
ใช่ครับเป็นเสาชนิดพิเศษที่ สั่งหล่อพิเศษ ไม่ใช่ครับก็คือต้องสั่งทำเสาพวกนี้ จะเป็นเสาที่ทำสะพานที่ว่าหมดเหลี่ยมหมดเนี่ยจะไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไร
ครับ น้องแบงค์ครับนี่ได้ข่าวว่านี่ น้องแบงค์จองหลุมนี่ครับเนี่ย
จองหลุมไว้แล้วครับ
ครับของน้องแบงค์เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
หลุมริมคลองซอย 1ครับ
โอ้โห แล้วที่ไปตีด้วยไหมเนี่ย
ได้ครับใครมาตีก็ได้ครับ
ได้เนาะ
ไม่ได้จองไว้คนเดียว
เม็ดละ500
แล้วตูนจะลองกระโดดน้ำดูก็ได้ครับ
ได้ข่าวว่าริมคลองซอย 1ตีไม่ไกลไงผมก็เลย
อ๋อ
ดีไซน์พิเศษให้น่าจากหน้าแพไป5 เมตรได้
เรามาดูนี่เลยครับ
ทั้งบ่อมีซอยเดียวครับ
นี่คือหน้าเขตระดับน้ำลงไปลึกอีกกี่เมตรใช่ไหมครับ
จากพื้นปกติ มีถึงตอนนี้ที่เติมไปแล้วมีถึงน่าจะ50เซนได้ ครับ ครับ น้าตูนก็ลองลงไปได้ครับไม่มีหัวหรอก
เอาเลยเหรอคือถอดรองเท้าก่อน
ใจเย็นๆ อันนี้ก็เรามาเที่ยวนะครับพานักเขตพาตัว ที่ บึงบางไทรนะครับ นี้ สนุกมากครับ ได้มา เยี่ยมเยือนครั้งแรก ไม่ใช่ครับนี่เขาทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นระบบ ระบายน้ำฉีดน้ำวนของที่บ่อ เพราะว่า บ่อฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของแพเนี้ยจะเป็นบ่อปลาเก็ต
อ๋อคือฝั่งตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นบ่อปลาเก็ตของบึงบางไทร
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำผ่านไปผ่านมา ระหว่างของบ่อ ก็คือจะเป็นบ่อน้ำเข้าด้วย
คือทั้งหมดที่นี่มีทั้งหมดกี่บ่อครับทั้งหมดเลย ที่
ที่ทำของที่บ่อจริงๆแล้วมีปลาเกต มีปลาบึก แล้วก็อนาคตมีกระพง
อ๋อครับ
ครับ
ระบบน้ำเราคือเรามี
เรามีเวียนมีเข้าครับมีตลอด
เวียนตลอด ก็คือปลาเราก็มีเติมตลอด
ใช่ครับปลาเราก็มีเติมได้ตลอด
อืม เห็นบอกว่าจะเติมปลาไซส์20แล้วก็เลี้ยงก็ยังไงครับ
ก็ที่นี่คือเลี้ยงปลาเองครับ ก็คืออนุบาลปลาตั้งแต่ไซส์3 นิ้ว6 นิ้ว
อ๋อคือเราไม่ได้ซื้อปลาเข้ามาแต่ว่าเราใช้ระบบวิธีการเลี้ยงขึ้นมาเอง
ใช่ครับ
ครับก็คือมีต้อนรับนักปลาตลอด
ใช่มีตลอดมีเติมได้ตลอด
อืม โหค่อนข้างเป็นบ่อที่ ครอบคลุมแล้วก็ ครบ ทุกอย่างก็คือสามารถ ทั้ง คือสไตล์เนี่ยสไตล์ทางบ่อเนี่ย เราค่อนข้างดูแบบว่า ยังไงอ่ะคือครอบคลุมใช่ไหมมีทั้งร้านอาหารสถานที่ตกปลา นะครับ แล้วก็ การบริการทุกอย่างนะครับ
Let's make this happen, girl. We're gonna show the world that something good could work and it could work for you. And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving up. It's been a lot to change, but you will always get what you want. It took a little time to make a little better. It's only going up, just one thing then another. You know, you know. It took a little time to make a little better. It's only going up, just one thing then another. You know, you know.